สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานหวยลาวนะครับ งวดวันที่ 4/1/63 ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ปีใหม่ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ นะครับ แนวทางหวยลาวปีใหม่นะครับปี 64 ครับขอโทษครับ ปี 64 ครับ วันที่ 4/1/64 เลขเด็ดเลขดัง 70154 7 70 71 74 75 1 10 11 14 15 17 4 4 0 4 1 4 5 4 7 วิ่งนะครับ วิ่ง 7 รอง 1 ครับ3ตัวเด็ดๆครับ 714 175 014 540 15 145วันจันทร์นะครับ 70154 เด่นนะครับ 1 ครับ 1 กับ 7 ครับมาครับ ผมว่าหน้าตัวใดตัวหนึ่งต้องมาสักตัวนะครับ ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ขอให้คุณเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ 2564 ครับ สวัสดีครับ